สวัสดีครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าสายยางเก่าๆเนี่ยนะครับผม ที่เราใช้มานานเนี่ยฮะรด ต้นไม้ต้นพืชต้นผักของเราเนี่ยครับ ตากแดดบ้างอะไรบ้างก็ตอนนี้ก็เสื่อมสภาพนะครับเกิด รอยแตกนะฮะมีการแตก แล้วนะครับเราจะมีวิธีซ่อมอย่างไรครับกับสายยางเก่าที่แตกนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะดูก่อนนะครับว่าแตกตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะไปเปิดน้ำแล้วก็มาดูจุดที่แตกนะครับ นะครับเพื่อนครับตอนนี้ก็ทำการเปิดน้ำแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำก็ไหลเราจะเห็นรอยแตกอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งรอยนะครับ เนี่ยจุดที่แตกนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ นี่ครับอ่าโอ้โหไม่ใช่หนึ่งจุดนะฮะ ตรงนี้แตกอีก หนึ่ง สองสามจุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการมาร์คเข้าไว้ก่อนนะครับ เราจะได้รู้ว่าแตกตรงไหนนะฮะ เวลาซ่อมเนี่ยเราจะได้ซ่อมง่ายนะเพื่อนๆอ่า เอาปากกาเอาอะไรก็ได้มาขีดเข้าไว้ครับว่ามันแตกตรงไหน ตอนนี้ที่เจอเนี่ยก็มี แตกทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สามจุดนะครับ สี่จุดนะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาร์คเข้าไว้เลย อ่าตอนนี้เราก็มาร์คไว้แล้วนะครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการซ่อมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะต้องเอาน้ำเนี่ยออกจากท่อนี้ให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ปากเป่านะครับปากเป่าท่อ น้ำนะครับ ไล่น้ำออกให้หมดนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการ เป่าจุดที่แตกเนี่ยให้แห้งนะครับ แล้วก็ใช้ถ้าบ้านใครมีไดร์เป่าผมนะฮะก็ลองใช้ดูนะครับผม อ่า ไดร์เป่าผมทำให้แห้งเลยนะครับ อันนี้คือพระเอกของเรานะครับ กาว กาวร้อนนั่นเองนะเพื่อนๆครับ กาวร้อนเอากาวร้อนเนี่ยมาประสานรอยแตกนะครับเราจะเห็นรอยแตกตรงเนี้ย เห็นไหมครับ รอยแตกร้าวตรงนี้ กาวร้อนนะครับเพื่อนๆครับอ่าเนี่ยทาลงไปเลยครับ ใช้มือนะครับคม เพื่อให้ปากแผลที่ฉีกเนี่ยครับ ติดกันนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ ครีมนะครับ ครีม กดลงไปที่บาดแผลหน่อยนะฮะบาดแผลรอยฉีกนะครับ ก็ระมัดระวังนะครับกาวร้อนเนี่ยก็ ถ้าโดนมือเราก็ติดมือได้นะฮะแต่ไม่ต้องกลัวนะครับ ก็ล้างออกได้ เอาละเสร็จแล้วหนึ่งจุดนะครับยังเหลืออีก สองสามจุดนะที่มีรอยแตกนะครับ นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยมันขาดแล้วเราก็ ไม่สามารถที่จะใส่กาวได้แล้วนะครับ ใส่กาวไม่ได้ละเพราะใส่กาวยังไงก็ไม่อยู่นะครับ เราก็เลยตัดสินใจตัดออกไปเลยครับเพื่อนๆครับ ตัดออกแต่เนี้ยเราจะต้องเมื่อเราตัดออกแล้วเนี่ยเราจะต้องต่อเข้าไป เพื่อนๆก็มีสายยางไหมครับสายยางที่มันใหญ่เบอร์ใหญ่กว่านิดนึง นะครับ ก็เอามาทำการต่อนะฮะ โอเค เอาละมาดูวิธีการต่อกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะ ต้องทำให้ สายยางเบอร์ที่ใหญ่กว่าที่เป็นข้อต่อนะครับอ่อนตัวลงนิดนึงนะครับ ให้อ่อนตัวลงนะครับเพื่อเราจะได้ ใส่ สายยางที่เบอร์เล็กกว่านะครับที่เราใช้งานเนี่ยเข้าไป นะครับ เนี่ย ยัดเข้าไปเลยครับเพื่อนๆครับ สายยางก็เอาไฟแช็กนะลนไฟ อ่าไฟแช็กความร้อนนะครับ ลนสายยาง ให้อ่อนตัวลงนะครับ เส้นหนึ่งเข้าไปนะครับ ง่ายๆนะครับใครๆก็ทำได้นะเพื่อนๆครับ แม่บ้านก็ทำได้ พ่อบ้านก็ทำได้นะครับ จะเป็นการต่อ ต่อแบบ เราพร้อมใช้งานอะใช้งานแล้วก็เราไม่ต้องมาเสียค่าใช้จ่ายเยอะ เอาละเมื่อเราต่อเสร็จแล้วเนี่ย เพื่อความชัวร์นะอันนี้แน่นมากแล้วนะเพื่อน แน่นมากแล้วเพื่อความชัวร์นะ กาวร้อนนะฮะเราจะใช้กาวร้อนนะครับ หยอดลงไปนะให้เขาติดอยู่เลย อ่าให้เขาติด กันแน่นอยู่เลยนะครับ เพื่อที่จะ เวลาเราดึงเนี่ยมันจะได้ไม่หลุดนะฮะ ตอนนี้เราก็ทำการ ซ่อมสายยางที่แตกร้าวหมดแล้วครับเดี๋ยวเราจะทำการเปิดน้ำทดสอบดูนะครับว่า ใช้งานได้ปกติไหมครับ เดี๋ยวเราจะ เปิดน้ำนะฮะ โอเค นะครับ ตอนนี้เราเปิดน้ำแล้วนะครับเพื่อนๆเอาละเดี๋ยวเรามาดูจุดที่เราซ่อมกันนะฮะก็คือตรงนี้นะครับ เนี่ยที่เราทากาวไปนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ก็คงจะอยู่ได้ระดับหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเกิดมัน แตกมากๆเราจะต้องตัดออกนะฮะตัดแล้วก็ต่อเอาแล้วก็มาดูจุดที่สองนะครับ จุดที่สองที่เรา ตรงเนี้ยเป็น รอยแตกที่เราไม่สามารถเชื่อมกาวได้แล้วนะครับ เราก็เลยตัดสินใจ ตัดออกนะครับตัดแล้วก็ต่อใช้ข้อต่อนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีรอยรั่วละ น้ำอะไรก็แรงเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ